สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ HardCore ข่าว รายการข่าวที่คอข่าวไม่ควรพลาดกับดิฉันปริยาเนตรวิเชียรค่ะ ช่วงแรกของต้นรายการวันนี้นะคะ เราถามคุณผู้ชมค่ะว่าคิดว่าครูควรจะมีบทบาทอย่างไรในยุคการปฏิรูปการศึกษาไทย พิมพ์คำตอบส่งมาที่ SMS หมายเลข 4155555 ค่ะ กระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายนะคะที่จะปรับหลักเกณฑ์ในการประเมินวิทยาฐานะของครูรวมไปถึงบุคลากรทางการศึกษา ตามข้อตกลงการพัฒนางานหรือว่า performance agreement ค่ะ โดยคณะครูรวมไปถึงบุคลากรทางการศึกษาในพื้นที่จังหวัดพิจิตรเอง ก็เห็นด้วยกับหลักเกณฑ์นี้นะคะ แต่ก็มีความเป็นห่วงสำหรับครูที่ส่งผลงานไปก่อนหน้านี้ ว่าจะต้องกลับมาทำผลงานใหม่ค่ะ คุณผู้ชมคะการศึกษานั้นเป็นเรื่องสำคัญของชาตินะคะ ตอนนี้รัฐบาลกำลังให้ความสำคัญกับการเดินหน้าปฏิรูปการศึกษาของไทย รวมไปถึงการบริหารราชการของกระทรวงศึกษาธิการเองด้วย ตอนนี้มีการเตรียมพร้อมค่ะ ที่จะปรับเกณฑ์การประเมินการเลื่อนวิทยาฐานะของครู รวมไปถึงบุคลากรทางการศึกษาใหม่นะคะ เกณฑ์ที่ว่านี้นั้นจะมีการปรับเปลี่ยนอย่างไร จากปัจจุบันที่ใช้อยู่ วันนี้เราเจาะลึกในเรื่องนี้นะคะ กับคุณพินิจศักดิ์สุวรรณรัง เลขาธิการคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา หรือกคศค่ะท่านเลขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปริยาครับ
อยากคุยกันถึงภาพใหญ่ก่อน เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงที่เราอยู่ในช่วงของการปฏิรูปการศึกษาด้วยนะคะกคศเองค่ะ มีส่วนสำคัญอย่างไรในการเดินหน้าปฏิรูปการศึกษาชาติตอนนี้บ้างคะ
ครับ ถ้ามองภาพใหญ่เราคงต้องย้อนไปเดือนมีนาคมนะฮะ
ค่ะ
เดือนมีนาคมก็คือวันที่ 21 มีนาคมเนี่ยซึ่งมีคำสั่งของหัวหน้าคสช.นะครับเป็นการปฏิรูปการศึกษาครั้งใหญ่นะครับ โดย ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนปฏิรูป
ค่ะ
การศึกษาในส่วนภูมิภาคนะฮะซึ่งคณะกรรมการชุดนี้ก็จะมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเป็นประธาน แล้วก็มีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเป็นกรรมการ
ค่ะ
รวมทั้งผู้บริหารองค์กรหลักอีก5ท่านนะฮะเป็นกรรมการโดยมีท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเป็นกรรมการและเลขานุการ ในส่วนของคณะกรรมการขับเคลื่อนเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในเรื่องของการกำหนดกรอบนโยบายแนวทางการดำเนินงานการศึกษานะฮะ
ค่ะ
ซึ่งในส่วนนี้ในคำสั่งของคสช.ฉบับนี้นะครับได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดด้วยนะฮะหรือถ้าเราเรียกโดยย่อๆคือกสจ.
ค่ะ
นะฮะกสจ.ในส่วนนี้นะฮะเราจะเห็นเลยฮะว่าได้มีการเชิญผู้เกี่ยวข้องนะฮะหลายๆฝ่าย มาร่วมเป็นคณะกรรมการด้วยซึ่งคณะกรรมการชุดนี้ประกอบด้วย22คนนะฮะ
ค่ะ
ก็เคยจะมีผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะหรือผู้ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดมอบหมายเนี่ยเป็นประธาน
ค่ะ
แล้วก็มีท่านศึกษาธิการภาคนะฮะท่านศึกษาธิการภาคเนี่ยเป็นรองประธาน
อืม
แล้วก็มี ผู้แทนส่วนราชการในพื้นที่นะฮะอีก6ท่านเป็นกรรมการแล้วก็มีหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดนั้นนะอีก6ท่านนะเป็นกรรมการแล้วก็จะมีผู้แทนครูในพื้นที่2ท่าน
ค่ะ
แล้วก็มีผู้แทนของภาคประชาชน2ท่าน
ค่ะ
และมีผู้ทรงวุฒิอีก3ท่าน ก็ทั้งหมดเป็น21แล้ว แล้วก็มีท่านศึกษาธิการจังหวัดเนี่ยอีก1ท่านเนี่ยเป็นกรรมการและเลขานุการ
อืม
กรรมการชุดนี้นะครับจะมีอำนาจนะฮะอยู่3ส่วนด้วยกัน
ค่ะ
คือในคำสั่งนี้ได้มีการยุบอกคสเขตพื้นที่ นะฮะก็คือองค์คณะบุคคลในการบริหารงานในเขตพื้นที่เนี่ยยุบไป1คณะ
ค่ะ
แล้วก็ยุบคณะกรรมการ เขตพื้นที่ด้วยนะครับก็คือในอำนาจของทั้งสองกรรมการนั้นนะก็จะมาอยู่ที่กสจนะฮะมาอยู่ที่กสจ
อืม
ซึ่งในระยะเริ่มแรกตอนนี้นะฮะตั้งแต่2 เดือน3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทางคณะกรรมการขับเคลื่อนที่ท่านรัฐมนตรีเป็นประธานเนี่ยก็ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการกสจ ซึ่งแต่งตั้งก็คือแต่งตั้งใน7ท่านด้วยกัน ก็คือผู้ทรงคุณวุฒิครูแล้วก็ของผู้แทนครูเนี่ยเข้าเป็นกรรมการซึ่งในระยะแรกก็อาจจะมีเขาเรียกว่าครูกลักบ้างอะไรบ้างนะฮะ
ค่ะ
ก็ในเรื่องของกฎหมายระเบียบต่างๆเนี่ยซึ่งอันเนี้ยทางสำนักงานกคศเองเนี่ยได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีนะฮะให้มีการจัดประชุมกสจทั่วประเทศ นะฮะได้มีการจัดประชุมกสจเพื่อชี้แจง
อืม ค่ะ
แนวทางการดำเนินการช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ยเราได้ประชุมเสร็จแล้วครบแล้วเราจัดเป็น4ภูมิภาคด้วยกันนะครับก็เราได้รับฟังข้อเสนอแนะต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เราก็มีการมาปรับปรุงในเรื่องของกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้มันดีขึ้นนะฮะให้มันดีขึ้น
อืม
ซึ่ง ต่อมาเนี่ยทางท่านรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะได้มีการแต่งตั้ง
ค่ะ
อนุกรรมการของกสจเนี่ยผู้ช่วยเหลืองานของกสจ
ค่ะ
ได้มีการแต่งตั้งอยู่3คณะด้วยกัน
อืม
คณะแรกเนี่ยก็จะพิจารณาเรื่องของวิทยาฐานะนะฮะคณะที่2เนี่ยก็จะช่วยในการกรองเรื่องของวินัย แล้วก็คณะที่3เนี่ยก็เรื่องของบรรจุแต่งตั้งโยกย้าย
ค่ะ
จะได้ช่วยกันดู ซึ่งจากที่ผ่านมาและจากการประชุมเนี่ย หลายท่านจะชอบนะฮะชอบมากเพราะว่ามีหลายส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อืม
นะฮะมีหลายส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไม่ว่าจะเป็นประธานหอการค้าเรียนก็ดีเนี่ยมันจะได้ดูไงเวลาจากการศึกษาในส่วนภูมิภาคมันจะได้สัมพันธ์กัน
ค่ะ ค่ะ
มีการบูรณาการร่วมกันนะฮะจากการศึกษาว่าเอ๊ะทางตลาดแรงงานต้องการอะไรวุฒิอะไรบ้างเนี่ยฮะจะได้สอดคล้องเหมาะสมกับสภาพแต่ละพื้นที่ครับ
ก็เรียกว่าตอนนี้การเดินหน้าปฏิรูปการศึกษากำลังเดินไปในทิศทางที่มองดูแล้วเนี่ยก็น่าจะถูกต้องเหมาะสมแล้วล่ะ
ใช่ฮะ
ทีนี้เนี่ยนะคะสิ่งที่มีความสำคัญมากกับการจะทำให้การศึกษาไทยได้รับการยอมรับแล้วก็เป็นมาตรฐานนอกเหนือจากหลักสูตรแน่นอนคือครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาค่ะ
ใช่
ก่อนหน้านี้หรือว่าปัจจุบันเราใช้เกณฑ์ในการประเมินวิทยาฐานะของครูยังไงคะ
ในปัจจุบันนี้เกณฑ์การประเมินวิทยาฐานะเรามีเกณฑ์อยู่3เกณฑ์ที่เหลือนะครับก็คือเกณฑ์แรกเนี่ยคือเป็นเกณฑ์เขาเรียกว17นะฮะว17เนี่ยเกณฑ์นี้ถ้า
ค่ะ
คุณครูทั่วๆไปจะรู้อันหนึ่งก็คือว่าเกณฑ์นี้จะเป็นเกณฑ์ที่ส่งผลงานทางวิชาการ
ค่ะ
นะฮะเกณฑ์ที่ส่งผลงานทางวิชาการ เกณฑ์ที่2เนี่ยเป็นเกณฑ์ที่ อำนวยประโยชน์นะฮะให้กับครู นะฮะที่อยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะแล้วก็
โดยเฉพาะเลยนะคะ
โดยเฉพาะเลย
ค่ะ
แต่ว่าในเกณฑ์นี้เนี่ยจะ ให้เฉพาะ2วิทยาฐานะ
ค่ะ
คือชำนาญการกับชำนาญการพิเศษ
อืม
ส่วนเกณฑ์ว.17 เนี่ยมีการประเมิน4วิทยาฐานะด้วยกันนะฮะคือชำนาญการชำนาญการพิเศษเชี่ยวชาญและเชี่ยวชาญพิเศษนะครับ
ค่ะ อืม
อีกเกณฑ์หนึ่งเนี่ยที่คนเราจะเข้าใจโดยทั่วไปก็คือเกณฑ์ผลงานเชิงประจักษ์
ค่ะ
ว.13 ว.13 ก็เช่นเดียวกันเนี่ยมีการให้โอกาสได้มีการส่งคำขอประเมินเนี่ยอยู่2วิทยาฐานะเท่านั้น
อืม
นะคือชำนาญการพิเศษกับเชี่ยวชาญนะครับ
ค่ะ
แต่ที่ในส่วนทั้ง3เกณฑ์เนี่ยจะเรียนให้ฟังในส่วนที่มันจะคล้ายๆกันนะฮะการประเมินเนี่ยก็จะมีการประเมิน3ด้านก็คือด้านแรกคือด้านวินัยคุณธรรมจริยธรรม นะครับด้านที่2ก็คือด้านการผลการปฏิบัติงาน
อืม
นะครับและด้านที่3คือเรื่องของผลงานทางวิชาการนะฮะซึ่งใน3ส่วนนี้จะต้องสอดรับกันนะฮะ
ค่ะ อืม
ในเกณฑ์ที่ส่งผลงานวิชาการเนี่ยก็จะลักษณะคล้ายๆกับอย่างที่มองทั่วไปเหมือนทางอุดมศึกษา
ค่ะ
ซึ่งจะต้องทำผลงานวิชาการแล้วก็หลายคนก็จะบอกว่า เวลาครูถ้าครูยื่นเกณฑ์นี้จะไม่ค่อยอยู่ในห้องเรียน
อืม
ใช่ไหมฮะจะต้องไปค้นคว้าหาความรู้ที่จะมาทำผลงานวิชาการส่งนะครับส่วนทางเกณฑ์ภาคใต้เนี่ยมันเป็นเกณฑ์ทั่วไปที่ทางรัฐบาลเนี่ยคือให้ความสำคัญกับคนที่อยู่ทางภาคใต้
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็จะพูดง่ายๆเป็นลดระยะเวลาการปฏิบัติงาน
ค่ะ
ภาคใต้เนี่ยถ้าเกณฑ์ปกติทั่วไปอย่างสมมติว่าครูเนี่ยที่จะขอชำนาญการได้เนี่ยนะครับ ถ้าปกติทั่วไปเนี่ยต้องเป็นครูมาแล้ว6 ปี 6 ปีสำหรับคนที่จบปริญญาตรีนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ลดหลั่นกันไปถ้าจบปริญญาโท4จบปริญญาเอกเหลือ2เนี่ยแต่ถ้าทางภาคใต้ลดให้ครึ่งหนึ่ง นะลดให้ครึ่งหนึ่งก็เป็นครูมาแล้ว3
อืม
ปี
ค่ะ
นะฮะเวลาขอชำนาญการเนี่ยสำหรับคนที่จบปริญญาตรีนะฮะแล้วก็แต่ว่าเงื่อนไขถ้าเกิดว่าผ่านแล้วเนี่ยถ้าประเมินผ่านแล้วเนี่ยไม่ใช่ย้ายนอกพื้นที่
ก็ต้องยังอยู่ในพื้นที่นะคะค่ะ
ต้องอยู่ในพื้นที่อยู่ในพื้นที่อย่างน้อย3 ปีด้วยกันอันนี้คือเกณฑ์สำหรับภาคใต้นะครับ
ค่ะ อืม
ส่วนเกณฑ์ผลงานเชิงประจักษ์เนี่ยตอนที่ออกมาเนี่ย มีคุณครูหลายท่านเนี่ยนะฮะ เป็นพูดง่ายว่าทำงานตั้งใจจริง
ค่ะ
และมีผลงานแบบที่เชิงประจักษ์เนี่ยออกมาแต่ลักษณะทำการทำผลงานทางวิชาการไม่ค่อยถนัดไง
ค่ะ อ
ไม่ค่อยถืนัดแล้วก็เลยเกณฑ์ว.13เนี่ยจึงออกมาแต่จริงๆว.13เนี่ยออกมาวที่ออกมาก่อนว.13คือว.5แล้วก็ค่อยมาพัฒนาเป็นว.13 ซึ่งลักษณะคล้ายๆกันคือเป็นการส่งผลงานเชิงประจักษ์นะฮะส่งผลงานเชิงประจักษ์อันนี้
ม อืม ค่ะ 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 แต่เพราะอะไรถึงจะต้องมีการปรับเกณฑ์กันอีกครั้งหนึ่งที่จะนำไปสู่เกณฑ์ใหม่ซึ่งตอนนี้กำลังพิจารณากันอยู่สิ่งที่เราจะเห็นเป็นความเปลี่ยนแปลงมีอะไรบ้างคะท่านเลขาคะ
คือพอหลังจากที่มีการปฏิรูปการศึกษาครั้งนี้นะครับเคลื่อนนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยได้มอบนโยบายว่าการที่ครูเนี่ย จะมีวิทยาฐานะสูงขึ้นเนี่ยอยากให้สื่อไปถึงผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเด็กให้มากนะครับ
อืมอืม
ก็ มอบให้ทางสำนักงานกคศเนี่ยลองไปดูว่าปรับเกณฑ์ยังไงนะครับท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการท่านกรุณาเป็นประธานเองนะฮะเป็นประธานเองในการที่จะปรับเกณฑ์นี้นะฮะในเกณฑ์นี้
ค่ะ ค่ะ
ก็พูดง่ายๆว่ามีความมุ่งหวังอย่างนี้นะว่าครูเนี่ยเราอยากให้ครูอยู่ในชั้นเรียนใช่ไหมฮะ
อืม
เกณฑ์ใหม่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเขาเรียกเกณฑ์
ค่ะ
PA เนี่ยก็เป็นเรื่องของข้อตกลงในการพัฒนางานนะครับก็ ครูเริ่มบรรจุเลยนะฮะที่เริ่มบรรจุเลยเนี่ยก็จะเป็นบรรจุผู้ช่วย ครูผู้ช่วยเนี่ยครูผู้ช่วยเขาจะมีการประเมินของเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
นะฮะครูผู้ช่วยก็ถ้าพูดตามหลักเนี่ยเหมือนกับข้าราชการพลเรือนคืออยู่ระหว่างทดลองปฏิบัติหน้าที่ราชการ
อืม
นะฮะแต่ข้าราชการพลเรือนเนี่ย2 ปี
ค่ะ
แต่สำหรับใครที่จะมาเป็นครูเนี่ยนะฮะต้องมีการทดลองเนี่ยอยู่2 ปีด้วยกันนะฮะ การประเมินของครูผู้ช่วยเนี่ยเขาเรียกว่าการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม
อืม
แล้วก็จะมีการประเมินเนี่ยทุก3 เดือนในหลักของครูผู้ช่วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พอครบ2 ปีเนี่ยถ้าผ่านเกณฑ์การประเมินเนี่ยก็จะแต่งตั้งเป็นครูนะฮะแต่ที่เราพอแต่งตั้งเป็นครูเนี่ยอายุความเกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
ก็สามารถที่จะนับระยะเวลาของการเป็นครูเนี่ยเพื่อขอวิทยาเพิ่มขึ้น
อา ค่ะ
ดังนั้นเกณฑ์ใหม่ที่ออกมาเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตย้อนไปเกณฑ์เดิมกัน
ค่ะ
เกณฑ์เดิมเนี่ยเวลาที่จะส่งเนี่ย คุณครูเนี่ยพอมีคุณสมบัติตามมาตรฐานวิทยาฐานะ คุณครูก็จะส่งเลย
อืม
นะฮะส่งไม่ว่าจะเป็นว17ก็ส่งผลงานวิชาการขึ้นมาแล้วก็ถ้าเป็นว13เนี่ยก็จะส่งผลงานเชิงประจักษ์มานะฮะตามที่ประกาศไป
ค่ะ
โดยผลการผลทางการเรียนเด็กนะค่อยมาตรวจสอบกันทีหลัง แต่เกณฑ์ใหม่เนี่ยเอาตั้งแต่เริ่มแรกเลย
อืม ค่ะ
คือเป็นข้อตกลงครูทุกคนเนี่ยต่อไปเนี้ยนะฮะต้องทำข้อตกลงกับผู้บัญชาก็คือผู้อำนวยการโรงเรียนนั่นแหละนะฮะว่าในปีการศึกษาเนี่ยจะมีการพัฒนาคุณภาพ
ค่ะ
ของผู้เรียนยังไง
อันนี้คือบังคับเลยว่าครูทุกคนจะต้องมีความชัดเจนวางแผนอย่างไร
ถ้าเกณฑ์นี้ออกใช้นะฮะถ้าเกณฑ์นี้ออกใช้เนี่ยก็คืออยากเห็นเนี่ยครูเนี่ยได้ให้
ค่ะค่ะ
ทำความตกลงกันว่าปีนี้นักเรียนที่รับผิดชอบเนี่ยจะพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนยังไงให้เด็กมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีขึ้นอย่างไร
อืม ค่ะ
และมีการประเมินทุกปี
ค่ะซึ่งอันนี้ยังไม่ได้เกี่ยวกับการจะเลื่อนวิทยาฐานะนะคะค่ะ
นะมีการ อย่าง ในส่วนที่หนึ่งเนี่ยจะไม่เกี่ยวกับการเรียนวิทยาฐานะเป็นการประเมินครูเลย
อืม ค่ะ
ครูก็จะได้สนใจ นะฮะก็คือว่าไม่ใช่ครูจะได้ไม่มีการทิ้งห้องเรียนไงพอไม่ทิ้งห้องเรียนครูก็มุ่งหวังว่าถ้านักเรียนได้ดีขึ้นก็ผ่านการประเมินแต่เป็นขั้นเป็นตอน
ค่ะ อืม
นะฮะแต่นี้พอระยะเวลาหรือผลการประเมินที่ผ่านเนี่ย เราก็จะให้สิทธิ์ในการที่จะขอเลื่อนวิทยาฐานะ
ค่ะ
นะฮะและขอเลื่อนวิทยาฐานะแต่ที่พอเลื่อนวิทยาฐานะเนี่ยก็คือมาการมาทำ PA 2นะฮะในส่วนที่2ด้วยกัน
อืมอืม
ในส่วนที่2เนี่ยแต่ในส่วนที่1ยังไม่ทิ้งนะฮะ
ค่ะ
ส่วนที่1ก็ต้องทำทุกปีตลอดทุกปีตลอด
คือทุกปีต้องทำค่ะ
แต่ที่ในส่วนที่2เนี่ยก็จะดูเรื่องของพัฒนาคุณภาพผู้เรียนแล้วก็พัฒนาของตัวครูด้วยในเรื่องของกระบวนการจัดการเรียนการสอนเรื่องทำแผนการเรียนรู้เรื่องสื่อวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้นะฮะ ก็จะดูตรงสิ่งเหล่านี้นะฮะซึ่งครูจะต้องทำความตกลงว่าในช่วงที่ครูจะขอประเมินวิทยาฐานะเนี่ยครูคาดหวังจะให้เกิดอะไร
อืม ค่ะ อื
นะฮะ
ม
ครับ
ถ้าเกิดว่าจะมีการใช้
ครับ
คาดว่าจะเริ่มต้นเมื่อไหร่ยังไงอะ
ถ้าจะมีการใช้เนี่ย ท่านรัฐมนตรีท่านบอกแล้วว่าเกณฑ์ต่างๆที่ออกมาที่ไม่ว่าจะกระทบกับใครเนี่ย
ค่ะ
อยากให้คนที่มีส่วนได้รับรู้ได้กระทบเนี่ยได้เห็นและได้แสดงความคิดเห็นด้วย
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยในสิ่งที่เราคาดว่าน่าจะเป็นปีหน้านะฮะน่าจะเป็นปีหน้าปีหน้านะครับ
ปีการศึกษาหน้านะคะ ค่ะ
ปีหน้าก็ถ้าปีหน้าเนี่ยแล้วก็น่าจะสมบูรณ์คืออย่างน้อยก็จะได้รับรู้ด้วย
อืม
คำว่ารับรู้ด้วยเพราะว่าเกณฑ์ใหม่เนี่ยมันจะมีการประเมินทุกปี นะฮะประเมินทุกปีส่วนใครที่คิดว่าจะยื่นเกณฑ์เก่าก็ยังยื่นได้อยู่ไม่ได้จำกัดนะฮะจน
ค่ะ ค่ะ ที่อยู่ระหว่างการอาจจะขอเลื่อนวิทยาฐานะแล้วอยู่ระหว่างการพิจารณาตรงนี้ก็แสดงว่าจะไม่ได้มีผลอะไรใช่ไหมคะ
นะฮะ ใช่ ไม่มีผลยังไม่มีผลฮะตอนนี้ยังไม่มีผลจนกว่าเกณฑ์ใหม่จะมีผลใช้บังคับซึ่งเกณฑ์ใหม่เนี่ยจะให้ระยะเวลาให้ระยะเวลาคุณครูได้เตรียมตัวนะครับให้คุณแต่ว่าก่อนจะออกเกณฑ์ใหม่ได้เนี่ยยังไงเราต้องถามคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้ที่จะประเมินหรือคนที่จะขอเข้าประเมินเองเนี่ยถ้าเห็นชอบด้วยเห็นด้วยเลยนะก็คิดว่าเกณฑ์นี้คงจะได้ออกใช้ในปีหน้าครับ
อืม ค่ะ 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 ผลสัมฤทธิ์ที่จะเกิดขึ้นกับผู้เรียนจะเป็นตัวบ่งชี้ละนะคะว่าคุณภาพของครูหรือว่าการจะตัดสินให้เลื่อนวิทยาฐานะจะเป็นอย่างไรต่อไปเพราะฉะนั้นแบบนี้พ่อแม่ผู้ปกครองฟังก็จะใจชื้นนะคะ
ใช่ฮะใช่
ว่า ครูก็จะไม่ได้ทอดทิ้งลูกหลานของเขาแล้วก็จะให้เวลาอย่างเต็มที่
ครับ
แล้วห่วงในส่วนของครูว่าจะยอมรับหลักเกณฑ์ใหม่นี้ยังไงบ้างคะ
คือ ถ้าถามในความรู้สึกส่วนตัวก่อนนะฮะผมว่าคุณครูเนี่ยจะดีใจซะอีก
ค่ะ
คือว่าดีใจที่เหลือว่าในสิ่งที่ครูได้ทำงาน
ค่ะ
เป็นประจำทุกวันในหน้าที่เนี่ยคุณครูก็เก็บผลงานตัวนั้นแล้วล่ะ
อืม
นะฮะเก็บผลงานตัวนั้นเพื่อที่จะมาสะสมนะสะสมหรือว่าเป็นประเมินรายปีและสะสมผลงานตัวนั้นนะที่จะมาขอเรื่องวิทยาฐานะ PPA 2 ต่อไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอย่างเกณฑ์เดิมเนี่ยอย่างน้อยสุดเนี่ยพูดง่ายๆคุณครูเนี่ยบางทีก็ต้องไปค้นคว้าข้างนอกบ้างอะไรบ้างใช่ไหมฮะเพราะว่าต้องทำผลงานวิชาการแต่นี้สิ่งที่ไปค้นคว้าเนี่ยบางทีอาจจะรู้ว่าครูไม่ได้อยู่ห้องเรียน
อืม ค่ะ
นะฮะแต่บางทีครูก็อาจจะไปนอกเวลาเรียนหรืออะไรก็ได้นะฮะแต่ว่าถ้าในเกณฑ์ปัจจุบันแต่ถ้าออกมาได้เนี่ยคุณครูเนี่ยจะคืออย่างน้อยภูมิใจแล้วล่ะว่าผลสำเร็จการเรียนที่เกิดขึ้นกับเด็กแล้วเอาผลในตรงนั้นมาขอประเมินได้ใช่ไหมฮะครับ
ค่ะ มั่นใจว่าถ้ามีการปรับหลักเกณฑ์ใหม่แล้วก็ได้มีผลบังคับใช้จริงๆนะคะจะลดปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาได้มากน้อยแค่ไหนเพราะตอนนี้ยังมีคำถามว่าการศึกษาเมื่อจัดในพื้นที่ที่อาจจะอยู่ห่างไกลหน่อยนะคะหรือว่าไม่ได้อยู่ในเมืองใหญ่คุณภาพการศึกษามันไม่เท่ากันค่ะท่านเลขาค่ะ
คือ ช่วงนี้นะมันจะต้องขึ้นอยู่กับเรื่องแต่เรื่องของการบรรจุครูเข้าทำงาน
อืม
นะครับขึ้นบรรจุครูทำงานเนี่ยโดยนโยบายของ ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย
ค่ะ
ท่านอยากเห็นให้บรรจุครูในพื้นที่เข้าทำงาน
อื
นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดครูได้บรรจุครูในพื้นที่ได้บรรจุเข้าทำงานในที่ตัวเองแล้วเนี่ย
ม
พูดง่ายว่าโอกาสที่จะยื่นย้ายเนี่ยคงจะเป็น น้อยจำนวนน้อยนะครับก็เราก็ดูวิธีการต่างๆหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้าเกิดบรรจุครูชายแดนชายขอบเนี่ยบางทีอาจจะนะฮะผมจะอาจจะเนี่ยอาจจะต้องมีอะไรหลายอย่างเพราะว่าโดยระเบียบของกกสแล้วเนี่ยโดยพรบครูเนี่ยนะฮะก็ให้สามารถให้พิจารณาที่จะให้ค่าตอบแทนพิเศษได้แต่ต้องดูว่าเป็นพื้นที่พิเศษจริงๆนะฮะแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ตอนนี้ ทางท่านรัฐมนตรีเนี่ยได้ให้นโยบายไปทางกสจนะฮะว่าอยากให้ดู มีการภาพรวมในการเรื่องของการเกลี่ยอัตรากำลัง
อืม
เมื่อกี้ที่ผมเกริ่นไปทีแรกอะ
ค่ะ
เดิมที่มีอสเขตเนี่ยบางจังหวัดเนี่ยมีอสเขตอยู่ตรง 5-6 เขตถูกไหมฮะแล้วก็อาจจะพิจารณาอยู่ในเขตตัวเองแต่ตอนนี้พอเป็นกสจเราจะพิจารณาในภาพรวมทั้งจังหวัดเลย
อืม อืม ค่ะ
ว่าโรงเรียนไหนครูขาดครูเกินยังไงก็จะได้มองภาพรวมได้มันจะได้เลื่อนไหลไปได้โดยสะดวกด้วยนะครับ
ค่ะตอนนี้คุณภาพชีวิตของครูค่ะเพราะว่ามีความสำคัญมากหลายๆคนก็บอกว่าปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นจากครูปัญหาหนี้สินมันก็ส่งผลกระทบมาถึงการเรียนการสอนของนักเรียนด้วยบางทีก็
ครับ
เหมือนกับต้องหมกมุ่นอยู่กับปัญหาของตัวเองที่จะต้องแก้ไขเนี่ยนะคะ ท่านเลขายังเป็นห่วงเรื่องนี้ยังไงบ้างคะแล้วก็ตอนนี้ช่วยในเรื่องของการที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของครูยังไงบ้างในส่วนของกคศค่ะ
นั้นสองส่วนนะฮะสองส่วนก็คือ
ค่ะ
ในส่วนแรกเลยที่ ทางท่านรัฐมนตรีท่านปลัดได้มอบนโยบายมาเนี่ยให้ดูแลช่วยแก้ไขปัญหาหนี้สินครู
อืม
ซึ่งทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย กับทางธนาคารออมสิน
ค่ะ
นะฮะได้มีโครงการที่จะลดภาระหนี้สินครู ลดภาระหนี้สินครูตอนนี้ก็คาดว่าน่าจะ เดือนหน้าเนี่ยแหละจะดำเนินการโครงการนี้ได้
อืม ค่ะ
นะฮะโดยโครงการนี้ก็จะ ปล่อยวงเงินเนี่ยอยู่วงเงิน 700,000 บาทนะฮะ 700,000 บาทคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 4นะฮะครูที่เป็นหนี้โครงการอื่นเนี่ยนะฮะดอกเบี้ยเนี่ยก็ประมาณ
ค่ะ
6.5 ประมาณเนี่ยขนาดนั้นนะฮะ
อืม อืม
ถ้าครูเข้าร่วมโครงการนี้ในร้อยละ4เนี่ยอาจจะเป็นการลดภาระที่ครูจะต้องส่งแล้วก็มีเงินเหลือขึ้นมาในทางอีกทางหนึ่งที่จะทำคู่ขนานกันไป
ค่ะ
ก็ได้มีการอบรมและให้ความรู้นะฮะอบรมให้ความรู้ในส่วนของสำนักงานกกสเองเนี่ยจะมีการอบรมให้ความรู้ตั้งแต่ครูที่บรรจุใหม่ครูผู้ช่วยเลย
อืม
นะฮะเป็นการให้ความรู้ในเรื่องของการดำเนินการชีวิตอย่างพอเพียง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทำอย่างไรและให้มีวินัยทางการเงินที่ดีเนี่ยเราจะให้ความรู้ครูตั้งแต่ครูผู้ช่วยไปเลยในส่วนนี้นะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็ได้มีการ
อืมอืม ค่ะ
รัฐบาลนะฮะได้จัดสรรเงินมานะฮะให้เป็นเรื่องให้ที่จะให้ครูกู้ในส่วนหนึ่งด้วยนะฮะนอกจากออมสินนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ให้กู้อีกส่วนหนึ่งด้วยซึ่งตัวนี้ ปีนี้นะครับท่านปลัดก็บอกว่าในส่วนของ ที่กระทรวงรับผิดชอบเนี่ยที่รัฐบาลให้มาเนี่ยก็คิด104%เหมือนกัน ครับ
ค่ะก็พยายามอย่างเต็มที่นะคะที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของครูนะคะเพราะว่าตอนนี้เองก็ให้ความสำคัญมากกับเรื่องการปฏิรูปการศึกษาการเดินหน้าให้เยาวชนแล้วก็เด็กไทยมีคุณภาพทัดเทียมกับนานาชาติได้เพราะฉะนั้นแล้วผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนเนี่ยแหละค่ะที่จะเป็นตัวตัดสินนะคะว่าครูมีคุณภาพดีพอหรือไม่ติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับการปรับหลักเกณฑ์ในการประเมินวิทยาฐานะของครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาที่ก็เชื่อว่าจะมีการประกาศใช้ต่อไปนะคะวันนี้ขอบพระคุณนะคะสำหรับท่านเลขาธิการคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาท่านพินิจศักดิ์สุวรรณรังค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ใช่ครับ ใช่ ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาอยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการ HardCore ข่าวค่ะ